มาครับมาครับมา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  มาครับมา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  มาครับใครเข้ามาแล้วนะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับอ่าครั้งนี้นะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอ่า ตรงกับวันเสาร์นะครับตรงกับวันเสาร์นะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับทอฝันก็ได้ให้เลขธูปไปแล้วนะครับเลขธูปพระแม่ลักษมีนะครับก็เป็นเลขนี้นะครับอ่าเป็นแปดสี่ห้านะครับแล้วก็เลขธนบัตรก็จะเป็นเลขนี้นะครับอ่าก็เป็นหกสี่เก้าสี่นั่นแหละนะครับและครั้งนี้นะครับจะเป็นการเสี่ยงทายหมุนปิงปองน้องเพชรจ้านะครับซึ่งจะหมุนแค่สองลูกเท่านั้นนะครับย้ำนะครับหมุนแค่สองลูกเท่านั้นนะครับเพื่อให้แนวทางนะครับเพื่อให้พวกเราไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเพื่อให้เราไปซื้อลอตเตอรี่ผมก็จัดลอตเตอรี่มาแล้วของเมื่อวานนี้นะครับที่เป็นเลขพระแม่ลักษมีนะครับเป็นเลขธูปนะแต่ว่าแปดสี่ห้าไม่มีผมได้แปดห้าสี่มานะครับแล้วก็ซื้อนะครับหกสี่สี่หกมาห้าแปดแปดห้ามานะครับก็เป็นเลขของเมื่อวานนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับครั้งนี้นะครับ เราก็จะเสี่ยงทายหมุนปิงปองน้องเพชรจ้ากันนะครับผมอธิษฐานจิตขอน้องเพชรจ้าแล้วนะครับว่าขอสองตัวนะครับขอสองตัวล่างเลยนะครับขอเลขท้ายสองตัวเลยนะเพื่อเราจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่เราจะได้กิ๊ดกิ๊ดกิ๊ดเราจะได้เฮเฮเฮกันนะครับเดือนที่สองเดือนที่สองของปีแล้วนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์งวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอ่าเราจะมาขอน้องเพชรจ้ากันนะครับ เอาละ
วันนี้ใครหมด
งวดนี้นะครับ
นายทอฝันอุตส่าห์
นะครับเอาละลูกที่สองนะครับก็คือเลข
ทอฝันเห็นแล้ว นะตอนที่มันไหลออกมาเห็นละ
ก็คือเลขอันนี้คือลูกแรกนะครับ
ศูนย์ ศูนย์ค่ะ
อันนี้คือลูกลูกแรกนะครับก็คือเลขนี้นะครับลูกที่สองนะครับ
เตรียมกรีดนะ
ก็คือเลข
เตรียมกรีดนะ
ว้าวเลขนี้ครับ
ไม่เชื่อ
ศูนย์ศูนย์นะครับ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่ามันจะมาศูนย์ศูนย์เติมหางสักตัวหนึ่ง
อ่า ศูนย์ศูนย์นะครับ
เติมหางสักตัวหนึ่งซึ่งจะเหมือนแบงค์พม่าคืออะไรรู้ไหม คือเลขสี่กับเลขเก้าพี่เด
ครับผม
ศูนย์ศูนย์คือสี่หกสี่เก้าได้เลขพระแม่ให้แล้ว
ครับผม ครับผม
พระแม่ให้แล้วอันนี้คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่น้องให้ศูนย์ศูนย์เราจะหมุนอีกตัวหนึ่งมาไหมไม่ต้องแล้วเอาแค่นี้เลย
ครับผม ไม่หมุนครับไม่หมุนครับหมุนแค่สองลูกเพราะไอ้ฐานน้องแบบนี้นะครับเอาละเดี๋ยวเราสรุปเลขให้ดูนะครับว่าศูนย์ศูนย์จะหมายถึงเลขอะไรนะครับ
สองตัวก็สองตัว เติมหางตัวหนึ่งนะคะหรือไม่ก็เปลี่ยนสี่เป็นศูนย์ตัวหนึ่งมันก็จะได้เลขแบงค์เลยเนาะเป็นสี่หกสี่เก้างวดนี้เลขน้อยค่ะฟันธงเดี๋ยวรอสรุปดูจนจบคลิปนะคะทอฝันตื่นเต้นมากเลขชนกับเลขพระแม่พอดีเลยโอเคค่ะ
เอาละครับ เอาละครับสิ่งที่เห็น สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เห็นก็ได้นะครับอาจจะเป็นเลขแผงก็ได้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไป สรุปนะครับว่าศูนย์ศูนย์เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อวานนี้นะครับเลขธูปพระแม่ลักษมีก็คือเลขแปดสี่ห้านะครับอ่าแปดสี่ห้าซึ่งผมก็ซื้อลอตเตอรี่มาได้แค่แปดห้าสี่เดี๋ยวจะไปหาซื้อแปดสี่ห้าอีกนะครับแล้วก็เลขธนบัตรนะครับเลขแบงค์นะครับที่การที่เสี่ยงทายนะครับเลขแบงค์พระแม่ลักษมี
ตัวนี้ใช่
นะครับ อ่า
หกสี่เก้าหรือสี่เก้าสี่หกสี่เก้านะคะ
อ่า
ซึ่งทอฝันว่ามันชนกับเลขปิงปอง
ครับผม
หมุนได้ศูนย์ศูนย์แล้วมันจะแผงเป็นสี่หกสี่เก้าได้ยังไง
ครับ
ก็เปลี่ยนศูนย์ตัวหนึ่งเป็นสี่เปลี่ยนศูนย์ตัวหนึ่งเติมหางก็เป็นเติมหางเลขศูนย์ก็เป็นหกเป็นเก้าตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็เป็นเลขสี่ได้นะมันเป็นเลขแผงซึ่งกันและกันอยู่แล้วซึ่งแบงค์พระแม่แม่นมาหลายงวดนะคะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับผมนี่ผมก็จัดลอตเตอรี่มาแล้วนะครับจัดลอตเตอรี่มาแล้วนะครับอ่าเราให้แนวทางนะครับเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุน
อันนี้ซื้อตามเลขของแบงค์พระแม่เลยนะวะ
ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับแนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ
นี่โอ้ยมีแปดห้าด้วยทอฝันชอบแปดห้านะแปดห้าหกสี่เก้าสี่
อ่า แนะนำให้ซื้อ ลอตเตอรี่นะครับผมอ่าหรือใครจะไปซื้อในแอปเป๋าตังก็ได้นะครับผมเอาละ เอาละทีนี้มาดูครับว่า
งวดนี้จะบอกว่าทอฝันเขียนสรุปอย่างมีความสุขมากเขียนสรุปเร็วมากเพราะว่าเลขมันชนกับเลขปิงปอง
ครับผม ครับ
นะศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สี่สี่หกสี่เก้าเนี่ยมันชนกันหมดนะมันเลขตระกูลเดียวกันคือแผงไปแผงมาได้เลขเดิม
ครับ ครับ
นะคะทำให้ทอฝันแบบเขียนได้เลขได้น้อยนะคะแต่ส่วนเลขทูปพ่อแม่แล้วแต่ใครไปจับคู่เองเนาะพ่อแม่ให้เลขนี้นะขึ้นหน้าจอเลยนะคะพ่อแม่ให้สามตัวเลขทูปนะคะคือสี่อ่ะแปดสี่ห้าใครจะไปจับคู่เป็นแปดสี่สี่แปดแปดห้าห้าแปดก็ได้
แปดสี่ห้า ครับ ครับผม
นะคะ
ครับผม
ห้าสี่สี่ห้าก็ได้แล้วแต่
อ่าย้ำเตือนนะครับนี่แบบนี้นะ
อ่านี่ขึ้นมาตรงนี้เลย
อ่า นะครับที่เราทำงานขอพรพระแม่ลักษมีเมื่อวานนี้นะครับอ่า
ใช่
อ่าเมื่อคืนนี้นะครับนี่อันนี้นะครับเอาละต่อไป
นี่อยู่ในนี้แล้ว
เราจะตีความครับว่าศูนย์ศูนย์หมายความว่าอะไรนะครับ
เดี๋ยวให้พี่เดย์เปิดเพราะพี่เดย์เป็นคนหมุนแต่ทอฝันวิเคราะห์นะงวดนี้ทอฝันเขียนได้น้อยนะแต่ทอฝันไม่เชื่อว่ามันจะออกศูนย์ศูนย์นะทุกคน
มาที่น้องเพชรกล้าเลย ครับผม เอาละ
หรือจะก็เป็นออกศูนย์ศูนย์ขึ้นมาก็ดีนะใครไปเล่นก็ดี
แนวทาง แนวทางเพจเพชรกล้าเดชนำโชคนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอ่า นะครับ
นี่จะบอกว่าครั้งแรกเลยนะที่หมุนได้ศูนย์ศูนย์ดูซิว่าจะออกยังไง
ก็คือ
นะคะ
นี่ครับ มาเลยครับ
อ่า
แรกๆนะครับสี่หกสี่เก้า ศูนย์หกศูนย์เก้า สี่ศูนย์ห้าแปดและศูนย์ศูนย์นะครับ
ใช่
มีแค่นี้เองนะครับสี่หกสี่เก้าศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์ห้าแปดศูนย์ศูนย์นะครับให้ซื้อลอตเตอรี่นะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดระวังเพจปลอมด้วยนะครับเพจจริงของเพชรกล้านะครับจะมีติ๊กเครื่องหมายติ๊กถูกข้างหลังชื่อเพจนะครับเพชรกล้าเดชจำชนเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับถ้านอกเหนือจากนั้นเป็นเพจปลอมระมัดระวังนะครับและเราไม่ให้เล่นการพนันไม่มีแปะลิงก์อะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ไม่มีลิงก์นะครับเราให้ซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียวนะครับเผื่อเราจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นไปได้นะครับผมและก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดให้เราให้เรารู้จักทำมาหากินตามสัมมาอาชีพของเราเองนะครับเรื่องของโชคลาภนะครับเป็นเรื่องของดวงนะครับก็แล้วแต่ดวงนะครับดวงใครดวงมันนะครับแล้วแต่ดวงนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับเราให้แนวทางแล้วก็ปรารถนาให้กับให้กับลูกเพจทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับให้โชคดีนะครับให้มีรางวัลนะครับให้โชคดีให้มีรางวัลนะให้โชคดีให้โชคดีให้มีรางวัลให้ถูกหวยนั่นเองนะครับผม
ใช่ อ่ะทอฝันไม่เชื่อหรอกว่ามันจะเป็นศูนย์ศูนย์น่ะอย่าเชื่อตามที่ตาเห็นนะแต่ถ้าเกิดมันออกศูนย์ศูนย์ขึ้นมานี่ก็จะกลายเป็นว่าคนไม่ค่อยถูกเพราะว่าคนไม่ค่อยซื้อ
อ่าตามนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะไปซื้อซื้อไว้หน่อย
แต่มันเคยออกแล้วนะพวกข้างบนรางวัลที่หนึ่งอะเคยออกห้าร้อยใช่ไหมห้าศูนย์ศูนย์เมื่อปีไหนอะสี่ห้าปีหกปีที่แล้วเนาะ
อืม ครับ ครับ
เคยออกอยู่นะศูนย์ศูนย์ใครจะไปรู้แต่ว่าสำหรับทอฝันคิดว่าน่าจะเปลี่ยนศูนย์ตัวหนึ่งเป็นหกเป็นเก้าหรืออาจจะเปลี่ยนตัวหนึ่งเป็นสี่นะเพราะศูนย์เท่ากับสี่หรือศูนย์เท่ากับหกเท่ากับเก้าก็ได้ซึ่งทอฝันว่างวดเนี้ยน้องเพชรกล้าให้ต้องแผงเลขนะคะต้องแผงแผงเลขแล้วถ้าเกิดพูดอย่างนี้ไปอ่ะคนก็ไปซื้ออันนี้ก็ได้นะสี่สี่ก็ได้นะ ศูนย์ศูนย์ก็สี่สี่ก็ได้อันนี้ไปเล่นเอาเองนะคะหรือเป็นหกหกเก้าเก้าก็ได้เนาะคือเติมหางทั้งคู่เลยนะแต่คราวนี้เราไปยึดตามเลขแบงค์พระแม่ด้วยนะเลขแบงค์พระแม่ให้ข้างหน้านะคะนี่นี่เลยนี่สี่หกสี่เก้าก็เขียนไว้แล้วนะคะ ทอฝันเชื่อในแบงค์พระแม่นะว่าจะให้โชค ทอฝันเชื่อในแบงค์พระแม่นะเพราะเราทำพิธีขอพรมานะหกสี่เก้านะหกสี่เก้าสี่ประมาณเนี้ยหรือไม่ก็ตัดหางเลขหกตัดหางเลขเก้าก็เป็นสี่ศูนย์ได้นะแล้วแต่นะคะ หรือหรือเปลี่ยนสี่เป็นศูนย์ก็เป็นเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้าได้อีกนะคะหกศูนย์ได้อีกเนี่ยก็ตามที่เขียนในกระดานสรุปให้แล้ว
ครับผม
ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแล้วแต่ดวงนะคะแล้วสำหรับนี่
ครับผม
สำหรับคนที่ อยากรู้นะคะเลขทูปนะคะแปดสี่ห้านะของพระแม่ลักษมีแล้วก็ หกสี่เก้า นะหกสี่เก้า นะเก้าสี่เก้าก็ได้นะ <laughs> แล้วแต่เนาะอันนี้คือเป็นเลขทูปเลขแบงค์เออจริงๆไม่เติมหางไม่ต้องเติมหางมันก็ได้นะเพราะว่ามันกระดกหัวอยู่แล้วโอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ตามนี้นะคะ
ดีนะครับผม
รวย